ท็อปอีสาน PRODUCTION
ครับ
กดติดตามมาด้วยนะครับท็อปอีสาน PRODUCTION ครับ
ครับ
ดูกันจบดูให้ดูให้จบนะคลิปนี้ ดูจบแล้วก็ไปดูคลิปไอซ์สารวัตรต่อ โอเคนะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
คลิปนี้นะครับ เรามาดูความ อ่า เรามาฟังความรู้สึกของย่าอุ่นกันครับ ว่ามีความรู้สึกยังไงเนาะ เป็นจังไดเนาะยาย
ฮะ
มีความรู้สึกจังไดครับลุงพลขึ้นบ้านใหม่
ลุงพลขึ้นบ้านใหม่นี่บอก
ครับ
มีความรู้สึกปลื้มปลื้มตันใจปีติ
ตื้นตันใจเนาะครับเนาะ
จ้า
คนมาร่วมงานหลายเลยเนาะครับเนาะ
ดีใจ ดีใจ
แม่เนาะ
ใจลุงพล
อืม
เพราะว่าเจ้าอัน <coughs> คนมาโฮมห่อตุ้มอันอันนั้นเนาะ ลังมาทางซ้ายทางขวา
มาโฮม มาโฮมแบบบ่รู้จักกันมาก่อนเนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นศรัทธาในตัวลุงพลนะครับ
จ้า เออบ่ได้เคยหูจักกันมาก่อนกำลังมาทางซ้ายทางขวาเนาะทางเนาะทางหน้าก็
แม่นครับ
แสดงว่ายายก็แสดงพอดีใจนำเนาะ
ยายเจอไม่เห็นจักเทื่อคนมาเห็นมื้อนี้ล่ะ
ครับ เมืองนอกเมืองนาเพิ่นก็ส่งกำลังใจมาให้หลายนะครับอ่า
ยาย อ่า
ส่งนั่นส่งนี่มาให้เนาะครับเนาะ
เธอมีสุขภาพแข็งแรงเธอมีความสุขความเจริญต่อไปเนาะครอบครัวของลุงพลนะ
ก็หึงเฮิงเหลืองเริ่มมาหลับน้อยมาน้อยมาน้อยมายัง
อันนี้ยายก็อยู่บ้านนี่คือกันเนาะครับเนาะ
อยู่บ้านนี้นะ
โอ้
อากาศสองไอ้น้อง
ยายกลมอันนี้ยายกลม
อ๋อสองเอื้อยน้องบ่ครับนี่โอ้เป็นเอื้อยน้องกันโอ้
จ้ะ เอออันนี้เป็นเอ้ยอันนี้เป็นน้อง
อ่ะอันนี้ยายอะไรครับโทษนะครับ
ยายกลม
ยายกลม
ยายกลมโอ้
ยายกลมไม่ค่อยเอากองคือยายอุ่นหรอก
โอ้
กลมบอก
ยายอุ่นเอาโอ้ยเป็นที่มีหน้ากอง
ยายอุ่น
ยายกลมอ้วนอ้วนสม
ยายอุ่นมันอยู่นอกเนาะอยู่นอกรถ
ครับ
เป็นที่มีหน้ากอง
มา
อ๋อ
ตั้งแต่ จูนชอบจะครั้งแรก
ครับ
จ้างพ่อน้องชมพู่ไปไถนา ชอบแล้วชอบอีกชอบแล้วชอบอีกอยู่
เออ
ไม่เขาก็ชอบนั้นนั้นแหละเนาะ
<laughs> ครับ
อันนี้พอชอบก็ไม่ได้หึงแล้วก็ไม่เห็นตอนที่หมอไปซื้อขนมมาแต่เมื่อแล้วกัน
ครับ
โยมก็ไม่เห็นเขาเอามากันแล้วค่ะ
ฝากฝากฝากอวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยครับคุณยายครับ
เขาอวยพรบอก
ครับ
อ้าวสาธุ
อวยพรอีกนิดนึง
เอฟ ซี อยู่ต่างประเทศหรือภายในประเทศก็ขอให้อยู่ดีไม่แห้งความสุขความเจริญเด้อ
อ่า
ไม่แต่ความสุขความเจริญกันในเงินเงินเงินแสน
หาเงินถ้าได้มือกำหาข้ามได้มือกอบหอบกินหอบทาน นอนรับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนฝ่ามือเขาได้แก้วมณีสูตรโทษหายาฟานมัน
นาอยู่บ้าน มานาอยู่เดเด้
หายาบะเบดเด้อนอนรับได้เงินฟันนอนฝันได้เงินล้านข้านเข้าถึงกระเป๋า
อมีแต่ความสุขความ กระเป๋าเจ้าเด้อ
ทุกมือทุกวัน ตื่นมือเช้าให้ได้กอบโกยเอาเงินเอาทอง
ครับ
ทุ
เงินทำเด้อ
กวันเด้อ
การ
นี่ก็ความสุขความเจริญตลอดไปเด้อ
ครับ ครับ สาธุ ตอนนี้บ้านยายอุ่นมีโฮมสเตย์เนาะครับเนาะตอนนี้เนาะ
จ้า
มีโฮมสเตย์นะครับ
อย่าว่าคนละอายนะยัน
บ่ต้องอายครับยาย เมื่อเมื่อคืนผมไปพักหนา
บอก
คักคัก
น่าอยู่นะครับบรรยากาศดีมากเลยครับ
คุณยาย
เมื่อคืน
ได้ยังละอายเด็กเขาเปล่าจะตอนอยู่เนาะ
เงียบเงียบสงบนะครับ บรรยากาศดีนะครับ อย่าลืมนะครับ ผมถ้าใครมาเที่ยวบ้านกกอกก็อย่าลืมนะครับ
อย่าลืมมาอุดหนุนคุณยายอุ่นด้วย
อ่า อุดหนุนบริอุดหนุนแล้วก็ใช้บริการบ้านพักโฮมสเตย์ของย่าอุ่นนะครับ ขอบคุณนะครับ
ได้พันแหงโอ้ยว่ะแต่ลูกไผ่กับลูกชายพัดไปอีก
อืม
ไปเอสไปเอส บ้านพัดไปเอาอ้ออัน บ้านยายอุ่นรถโอ้ยขายที่นายายนะว่าบัดนี้
เอามาพักบ้านยายอุ่นได้ได้รับคำอวยพรจากยายอุ่นด้วยนะ
ใช่ ใช่ครับ ยายอวยพรดีมากเลยครับแล้วก็
<laughs> เออ
อ่า อยู่ห่าง อยู่ไม่ห่างจากบ้านลุงพลเนาะ ใกล้ๆ เดิน เดินมาก็ถึงเนาะพี่เนาะ
อ่า
ครับ
ประมาณสองร้อยเมตร
สองร้อยเมตรก็ถึงนะครับบรรยากาศ
อ่า
ลืมจะความหึงเด้อ
ดีครับแถวนี้ ช่วงเช้านี้หมอกเมฆ
อ่า
มา
เมื่อเช้านี้ผมก็เดินมาคุณยาย
ลงเย็นสบายนะครับครับผม
หน้าบ้านลุงพลนี่ก็บรรยากาศมาอะไร
ครับ โอเคครับ ย่าครับ ขอบคุณนะครับ
จ้าอยู่ดีไม่แห้ง
ขอบคุณนะครับคุณย
ครับขอบคุณครับ
ความสุขความเจริญเนาะสาธุโมทนาเนาะ
าย ครับขอบคุณครับ
สาธุครับ น้อมรับเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ นี่คือความรู้สึกของอ่าย่าอุ่นนะครับ ย่าอุ่นและก็ย่ากลมนะครับผม ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ขอให้ผลบุญกุศลที่ย่าอุ่นอวยพรให้
มากเนาะ
กลับไปสู่ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ
ให้ดูให้มีความหลากหลายมากขึ้นเนาะ
สวัสดีครับ